สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องเอิร์ธและก็น้องมิกและค่ะขอทักทายกับแฟนๆฮ่องกงหน่อยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผมเอิร์ธนะครับ
บ สวัสดีครับผมมิกครับผม
แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่ขอท่าหน่อยได้ไหมคะแฟนคลับจะได้ screen cap หน่อยขอท่าน่ารักน่ารักเท่ๆแบบนี้
อ๋อนะ
อันนี้เท่ๆก่อน
เท่ๆๆก่อน
ในที่สุดเราได้เจอกับน้องเอิร์ธและก็น้องมิกนะคะต้องบอกว่าพี่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าพี่ก็เป็นแฟนคลับของน้องๆนะคะติดตามน้องตลอดเลยใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ใช่เย้ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็วันนี้พี่จะมีคำถามประมาณ300ข้อมั้งประมาณ
โอ้โห
โอเคไหมคะน้องๆโอเคไหมคะ
โอเคฮะ
ได้เลยพูดเล่นพูดเล่นโอเคโอเคพี่ขอถามนิดนึงนะคะช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเพราะว่าไม่ได้เจอแฟนๆนานแล้วเพราะสถานการณ์ตอนนี้ใช่คิดถึงแฟนๆไหมคะ
โอ้ยคิดถึงอยู่แล้วเนาะ
โอ้คิดถึงมาก ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้เราทำได้แค่แบบ พิมพ์ในโซเชียลว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่บางทีก็แบบมีไลฟ์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็พอให้เราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้น
ใช่ ใช่เอิร์ธกับมิกก็พยายามเข้าไปเล่นใน
ใช่ครับ
Twitter หรือในโซเชียลต่างๆเพื่อแบบว่าเพื่อจะได้มี
ครับ
interact กันมากขึ้นเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ถ้ามีโอกาสถ้ามีแบบถ้าสามารถเจอกันได้แบบตัวต่อตัวเนี่ยก็เรามาเจอกันได้นะครับ
อืม ใช่แล้ว
ได้เลยได้เลยรอสถานการณ์ดีขึ้นพี่เชื่อว่าแฟนๆฮ่องกงจะไปไทยหาน้องๆแน่นอนเลยแน่นอน
ใช
มากเลย
ใช่
่
ครับ
แล้วก็ได้รู้ว่าช่วงนี้น้องๆมีรายการใหม่เป็นรายการคู่ด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่ครับ
่
แล้วรายการชื่ออะไรล่ะคะ
รายการอะไรฮะ EMS earthmix Space
EMS earthmix
ดีมากเลยออกมาเมื่อไหร่คะ
โอ้ on
อ่ะออกมาได้หนึ่งเทปแล้ว
ใช่แล้วฮะเราจะ on air ทุกวันศุกร์แล้วก็เว้นวันศุกร์ใช่ครับผม่
เว้นถูกใช
พี่ดูEP 1แล้วแล้วก็เห็นน้องมิกทำยำขนมจีนใส่ปลาร้าให้พี่เอิร์ธกินใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แต่พี่เอิร์ธกินแล้วแต่ไม่เขียวกินไปเลย
แล้วเขากลืนไปเลย
ผมไม่กล้าเคี้ยวเพราะปกติแล้วผมแบบ
ใช่
ไม่ค่อยได้กินปลาร้าเรียกว่าไม่ได้กินเลยดีกว่าเลย
ไม่สันทัดไม่สันทัด
เออใช่ EP แรกก็เลยเป็น challenge ว่าให้เอิร์ธอะให้มีกับข้าวให้เอิร์ธกินอะไรเงี้ยโดยที่ใส่ปลาร้าอะไรเงี้ยผมก็
อืมอืม
สู้ครับ
ใช่ก็มันเป็นแบบเป็นคอนเซ็ปต์ของรายการครับที่เหมือนว่าลด space ระหว่างผมกับพี่เอิร์ธบางเรื่องแบบว่าพี่เอิร์ธชอบมิกไม่ชอบ
ใช่
บางเรื่องมิกชอบ
อืม
ใช่
พี่เอิร์ธไม่ชอบก็แบบลองมาทำด้วยกันดูอะไรเงี้ยเผื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยเราสามารถลด
เอิร์ธไม่ชอบ อืม
space ตรงนี้ได้ไหม
แล้วมีอะไรที่เม็กซ์ชอบกินแล้วก็อยากทำอีกให้พี่เอิร์ธลองชิมไหมคะ
จริงไหม
ทำอีกแล้วชอบอยากให้พี่เอิร์ธลองกินน่าจะเป็นพวกแบบอาหารอิตาลีมั้ง
อืม
เออ เขามีชอบกินอาหารอิตาลีไงแบบว่าที่มีชีสพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เออเป็นของโปรด
ทำได้เหรอคะอาหารอิตาลี
ก็ไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นแต่ก็มีบางอย่างที่เราสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม
อ๋อ
อยากลองทำให้พี่เอิร์ธกินดูอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
ได้เลย
เขาจะชอบอาหารอิตาลีไหม
ได้เลยอยากลอง
เลยได้เลย
ครับ
แล้วปกติน้องมิกซ์ทำอาหารให้พี่เอิร์ธกินบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยได้ทำให้กินแต่ก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆแบบ
อืมเวลาแบบเพื่อนมาใช่ไหมเวลาอยู่กันหลายคนแล้วก็จะทำแบบ
ใช่ไหม เออ ใช่ใช่เหมือนตอนถ่ายรายการเซฟเฮาส์ก็มีทำให้พี่เอิร์ธบ้างนี่ใช่ไหมเนาะ
เออ ใช่ครับแล้วก็มีเวลาเราอยู่บ้านด้วยกันจะเป็นแบบ
ใช่
feel แบบแค่ทอดของทอด
ใช่ของทอดของง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออของทอดของง่ายๆกินง่ายๆอะไรเงี้ยใช่
ทอดไส้กรอบใช่ไหมคะทอดไส้กรอบคือแบรนด์
กรอบไม่กรอบแดง
ของเอิร์ธเลย
พี่เอิร์ธ
ชอบมาก
พี่เอิร์ธชอบมากไส้กรอกแดงอ่ะ
ของโปรดครับ
ใช
ครั่บ
แล้วมีอะไรเป็นนิดๆน้อยๆที่ทำที่ mix ทำแล้วก็เอิร์ธกินแล้วมันรู้สึกอร่อยที่สุดเลยแล้วก็กินแล้วต้องอยากกินอีกอยากกินอีกไหมคะ
อืม อุ้ย
ผัดกะเพราต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำครับอร่อยครับอาจจะเป็นเพราะว่าหิวเออไม่ใช
อ๋อ อร่อย
แรงม่าก
ไม่ใช่เออมิกทำต้มยำอร่อยครับอืม
หรอ
อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำคือต้มยำแล้วก็ผัดกะเพราคือก็อร่อยเป็นอาหารไทยที่แหละเขาทำอร่อยมาก
อุ้ย อืม
รายการ EMS ใช่ไหมแล้วก็น้องสองคนก็ต้องทำอะไรที่ตามใจอีกฝ่ายจะได้ลด space ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ปกติในชีวิตจริงใครเป็นคนที่ตามใจคนอื่นมากกว่ากันคะ
แล้วแต่เรื่องมั้งไม่รู้ดิ
ผมว่าผม
ด้วย
ผมว่าผมจะเป็นฝ่ายที่ตามใจมากกว่าอะไรเงี้ย ไหม
ผมว่าหลังๆมันพอๆกัน
<laughs> แต่ผมว่าผมนะผมไม่ยังไงอะ
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวผมมาดูแลคุณ
พอๆกันพอๆกัน
พอกัน
ใช่พอๆกันใช่ครับ
น้องสองคนก็อยู่กันตลอดเลย
นี่
แล้วก็น้องมิกใครๆก็รู้เกือบทุกวันเลยอยู่ที่บางนาใช่ไหม แล้วก็ร้องสองคน
บางนาคืออะไรครับผมรู้จัก
ใครๆก็รู้
ผมไม่รู้จักบางนา
<laughs> ใช่ไหม
เพราะเราว่าเออหลังๆแบบว่าเราก็อยู่ตัวเองได้บ้างแล้ว
หรอ
ได้บ้าง อยู่ตัวเองเอ้ย
อยู่ <laughs> อยู่ห้องตัวเอง
อยู่ห้องตัวเองบ้างเออ
เออ
แฟนคลับก็อยากรู้ว่าอ้าวที่บางนามีอะไรสนุกนะ
อะไรดีไหมบางนามีอะไร
ทำไมมิกซ์
อ๋อ
ดี
ไปทุกวันนะ
มีเอดินนะเอ็มมีไบ
เออ มีอะไรดีเหรอ
อ๋อ
ตัน
โอเค
ไม่ ตอนที่มิกไปอยู่บ้านผมบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าช่วงนั้นปิดเทอม
ใช่เป็นช่วงที่แบบว่า
เออ
มันเหงาเหงา
เหงาเงาใช่ผมก็ชวนเขามาบ้านอะไรอย่างเงี้ยชวนเพื่อนมาบ้านแล้วมิกก็เป็นคนที่เหงาเหมือนกันก็เลยแบบเออ
เออ ผมก็เป็นคนขี้เหงาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปอยู่เล่น
อืม
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วพอช่วงนี้เหมือนเปิดเทอมแล้ว
เปิดเทอมแล้วมีงานทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
มิกก็เลยเออ มิกก็เลยกลับไปคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าแบบ ใช้เวลาอ่านหนังสือเวลาทำนู่นทำนี่กับเพื่อนเวลาทำโปรเจกต์ในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยต้องช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปนอน
ใช่ ใช่ อืมใช่
อ๋อ โอเคบางทีก็เห็นน้องส่งพรอยู่ที่บานนากับเอิร์ธมิกซ์ไม่กลัวว่าลูกเองจะรักเอิร์ธมากกว่าพ่อหรอ
จากที่ผมได้ศึกษาพฤติกรรมของสมพรแล้วนะฮะ
เป็นไงฮะ
ไม่น่าจะรักใครได้
โอ้โห
ไม่สมพรเป็นแมวที่แบบว่ามีความแบบเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยเขาเป็นอิสระมากๆกับทุกคนอย่างเงี้ยเขาไม่
ทำไมล่ะ อืม
อืม
ได้เป็นแมวที่แบบว่าติดคนติดอะไรกับใครเท่าไหร่
อ๋อ
กับใครเขาก็ไม่ได้อ้อนกับผมก็ไม่ได้อ้อน
ใช่น่ารักมากเลยสมพร
ครับ
แล้วส
เอดี้ก็น่ารักมากเอดี้มันเงียบเงียบไม่ค่อยวิ่งอะไร
คุยแต่โอ้แต่ถ้า
ใช่
แต่อุ้ย
คุยคือคุยยาวเลยนะพี่คิม
อ๋อเหรอ
ใช่เอดินเป็นแมวที่แบบขี้โวยวายนะใช่ไหม
ใช่ครับ ที่ไวๆนิดนึงเวลาแบบอยู่เขาอยู่ผมสองคนสองคนว่ะสองคน
สอง
สองตัวเอ้ย
ด้วยกันอยู่ด้วยกันเขาอยู่กับผมด้วยกัน
ด้วยกันด้วยกัน
ด้วยกันเออเขาจะชอบคุยด้วยเขาเวลาแบบเขาเวลาแบบว่างๆเนี่ยเขาชอบเข้ามาอ้อนเข้ามาแบบร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่เวลา
เออ เอเดนชอบเรียกอ่ะแอว
เออ ใช่เว
เหรอ
ใช่ครับเวลาเขาไม่เห็นแบบไม่เห็นหน้าผมเนี่ยเขาก็จะเรียกเขาจะร้องแหละเรียกอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่แบบว่าพอพี่เอิร์ธเดินไปที่ไหนมาไหนหรือว่าแบบทิ้งเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะร้องแบบร้องเดินตามหาตลอดเลย
อืม ใช่ ติดคนครับ
แฟนคลับจะมีโอกาสได้เห็นน้องๆน้องสมพรน้องเอดี้น้องไบรท์ใน EMS ไหมคะ
โอมีแน่นอนมีปะ
มี
มีไหม
มีแน่
มีเนาะมีโอกาสโอเคพี่จะรอติดตามละได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ได้รู้ว่า Max ก็ซื้อบ้านใหม่แล้วใช่ไหม Max จะทำบ้านแบบแต่งบ้านแบบไหนเป็นสว่างสว่างหรือว่าธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
นี่ก็ชอบ
หนึ่งบ้านมีสี่อย่าง
ผมมาเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบให้บ้านมีแค่แบบว่าลักษณะเดียวอะไรเงี้ยคือบ้านมิกจะมีตั้งแต่แบบ
มีสี่แบบ
modern minimal
อืม luxury เหรอ
แล้วก็เขาเรียกว่า ไม่มี luxury มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย
ไม่มี luxury ใช่ไหม อ่ะ
ไม่เอา luxury แล้วตอนนี้ใช่
จริงเหรอตอนแรกเห็นบอกว่าชอบ luxury
มันคือ modern แล้วก็มีความมินิมอลแล้วก็จะมีห้องหนึ่งที่แบบว่าเป็นสแกนดิเนเวียนและอีกห้องหนึ่งก็จะแบบว่าเป็นสไตล์
สแกนดิเนเวียน
ไม่ใช่ loft มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ตามใจฉัน
ตามใจฉันใช่ตามใจฉัน
จะมีโอกาสทำ room tour ไหมคะ
รูปทัวร์
อาจจะทำตอนไม่บอกดีกว่า
โอเคได้เลย
อาจจะไปอยู่ในรายการ EMS ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ
โอเคได้เลยได้
ก็ต้องดูในรายการแหละ
เลย
ผมว่ามีแหละ <laughs> พูดขนาดนี้แล้วผมว่ามี
ผมก็ว่าแหละผมก็ว่ามีเหมือนกัน
อ๋อ
แหละ
แล้วนอกจาก EMS น้องๆก็มี Safe House ด้วยใช่ไหม Safe House ก็
ใช
เซฟ่เฮาส์
ไปแล้ว
จบซีซั่นแรกไป
ใช่เป็นไงฮะ
สนุกมาก
เป็นไงคะ
สนุกมากพี่คิมได้ดูไหมครับ
สนุกมาก
ดูทุกวันเลย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่พี่
มากครับ
ดูไลฟ์ทุกวันเลยอ่ะสามไลฟ์ใช่ไหมมีสามไลฟ์ทุกวันเลย
อ๋อใช่มีเช้าบ่ายแล้วก็เย็น
ใช่มีเช้ากลางแล้วก็ตอนเย็นใช่
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างคะถ่าย Safe House มาพอใช้ชีวิตด้วยกัน7 วันกับเพื่อนๆใช่มันต้องมีประสบการณ์อะไรอะไรพิเศษแล้วก็ตลกตลกได้เล่าให้ฟังไหมคะ
ใช่
มีความทรงจำกับ Safe House เยอะมากคือแบบแล้วคือกลับมาแล้วแบบซึมไปแบบ
ใช่ เหงาเหงาไปเลยเนาะ
มันเหงาเหงาเพราะมันแบบว่าอยู่กับเพื่อนมาทั้งหมด7วันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 7วันเหมือนไปเข้าค่ายกับเด็กๆอะไรเงี้ย
ใช่แล้วแบบ
ใช่
มันคิดถึงเวลาที่แบบเรามี topic ที่จะคุยกับเพื่อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ มีมุกเข้ามาเล่นมีตลกให้ดูมี
เออ
พูดแบบเขาเรียก topic ต่างๆที่มิกบอกอย่างเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นในบ้านอะไรเงี้ยเออ
อืม เป็นการทำงานที่เหมือนการให้เราได้ไปแบบ outing
outing ย่อมๆอ่ะ
กับเพื่อนๆเออเป็น outing ย่อมๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเล่นกับเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยเออแต่มันเออเป็นเหนื่อยที่สนุกมาก
เออแต่มันเหนื่อยแบบสนุกนะ ใช่ครับ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นน้องๆต้องตื่นเช้าเช้าตอน8 โมงมันประมาณใช่แล้วก็
ใช่
แต่ว่า
ต้องเล่นเกมทำอาหารเล่นเกมอีกแล้วก็ทำอาหาร
ใช่แต่ถ้าเกิดอยู่ต่อได้ก็จะเลือกอยู่อยู่ดี <laughs> ก็ยังไม่อยากกลับ
ใช่ครับ ใช่